สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมวิธีการง่ายๆในการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนของ Toyota Vios นะครับ ของ Toyota Vios นะครับ เป็น Vios โฉมนี้นะครับมาดูวิธีการนะครับสำหรับวิธีการนะครับเราก็ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าเราซื้อมาตรงรุ่นหรือเปล่านะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับลูกค้าซื้อ มาตรงรุ่นนะครับแต่ว่าเป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม นะครับ สำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนตัวที่อยู่ฝั่งคนขับก่อนนะครับ วิธีการเอาออกนะครับก็ไม่ยากนะครับ สำหรับ สาม เอ็ม นะครับก้านปัดน้ำฝนที่ เราซื้อมานะครับก็จะบอกวิธีการนะครับว่าให้ทำยังไงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเอาตัวครอบออกตัวล็อกออกนะครับตัวที่สองแล้วก็เอาคล้องกับตัวก้านปัดน้ำฝนของรถยนต์ของเรานะครับตัว วิธีที่สามนะครับก็ลูดเข้ามาล็อกนะครับวิธีที่สี่นะครับก็ ล็อกนะครับมันจะมีตัวล็อกของก้านปัดน้ำฝนอยู่นะครับ อ่าสำหรับท่านใดนะครับที่ ดูแล้วยังทำไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับว่าทำแบบไหนยังไงนะครับเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับอันเดิมนะครับที่ใส่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นยี่ห้อ สาม เอ็ม อยู่แล้วนะครับมันก็จะเอาออกง่ายหน่อยนะครับกดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันจะมีที่บีบอยู่นะครับบีบแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดลงแบบนี้ง่ายไหมครับ อ่านี่คือ ของยี่ห้อ สาม เอ็ม นะครับที่ ลูกค้าซื้อมาเปลี่ยนนะครับ อ่าสำหรับตัวใหม่นะครับนี่คือตัวใหม่ เดี๋ยวออกมาดู อ่านี่คือตัวใหม่นะครับที่ เราจะเอามาเปลี่ยนนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ที่เรากดออกเมื่อกี้นะครับ ที่เราบีบออกเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บีบออกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอาคล้อง ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเกี่ยวเนี่ย คล้องเข้าแบบนี้นะครับคล้องเข้ามา คล้องเข้ามาแบบนี้เห็นไหมครับมันจะมี มันจะมีล็อกอยู่นะครับ อ่ามันจะมีล็อกอยู่เสียบเข้าเลยนะครับ เสียบเข้าล็อกแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เสียบเข้ามาแบบนี้ แล้วก็กดล็อกนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ อีกด้านหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาอีกด้านหนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็น อ่าตัวสั้นนะครับตัวสั้นก็บีบออกเหมือนเดิมนะครับ บีบออกแบบนี้นะครับแล้วก็ลูดลง ลูดลงแบบนี้นะครับ อ่านี่คือตัวเก่านะครับที่เราเอาออกมานะครับ สำหรับตัวใหม่นะครับด้านผู้โดยสารนะครับมันจะเป็นตัวแบบ ตัวสั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวออกมาดูนะครับ ออกมาดูแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้เราบีบตรงนี้นะครับ บีบกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเพื่อดึงออกมาแบบนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะครับ เห็นไหม ตัวที่ให้ตัวก้านตัวนี้มันมาเกี่ยวนะครับ เราก็แค่เสียบเข้ามา เสียบเข้ามาแบบนี้นะครับ คล้องเข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้ามาคล้องเข้าไปแบบนี้ เนี่ยมันจะมีตัวคล้องอยู่เห็นไหมอ่า คล้องเข้าไป แล้วก็ลูดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ล็อกนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จและฝั่งผู้โดยสารนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนของ Toyota Vios นะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ซื้อให้ตรงรุ่นก็พอนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอา อ่า ยี่ห้อ สาม เอ็ม มาเปลี่ยนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ